เมื่อเราถูกบอกว่าเรามีโรคลิ้นหัวใจ เราควรจะต้องทำยังไง เราจะต้องระวังอะไรบ้าง การป้องกันไม่ให้เกิดโรคแทรกซ้อนจากโรคลิ้นหัวใจ ภาวะแทรกซ้อนอย่างที่สองที่อยากจะให้ป้องกันนะครับ ก็คือเรื่องลิ่มเลือดในห้องหัวใจ ในคนที่มีโรคไมตรัลตีบ มันมีความเสี่ยงในการเกิดลิ่มเลือดในห้องหัวใจนะครับ โดยเฉพาะถ้ามีหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิด atrial fibrillation หรือ เอ เอฟ ร่วมด้วย ถ้ามีสองอย่างนี้เกิดด้วยกันลิ่มเลือดจะเกิดง่ายมากนะครับ แล้วถ้าลิ่มเลือดเกิดที่ห้องหัวใจเนี่ยมันมีโอกาสที่ลิ่มเลือดเนี่ยจะกระเด็นออกจากหัวใจไปอุดตามหลอดเลือดต่างๆ เช่นไปอุดที่หลอดเลือดสมอง และทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตตามมานะครับ ใครมีโรคลิ้นหัวใจ โดยเฉพาะคนที่มีโรคลิ้นหัวใจไมตรัลตีบเนี่ยแนะนำให้คลำชีพจรตัวเองครับ ถ้าเราพบว่าชีพจรของเราเต้นไม่สม่ำเสมอ ให้สงสัยว่าเรามีหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิด เอ เอฟ นะครับ ให้ไปบอกคุณหมอ หรือถ้ามีใครมีนาฬิกาที่สามารถดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้ แล้วถ้ามันเตือนว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะเต้นไม่สม่ำเสมอ ก็ให้ไปบอกคุณหมอเช่นกันครับ ถ้าคุณหมอเขาพิสูจน์ว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะไม่สม่ำเสมอเนี่ยเป็น เอ เอฟ เขาจะให้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดอย่างวาฟารินมาให้เราครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดลิ่มเลือดในห้องหัวใจ